INN ดารานิวส์
นั่งเบิ่งรูปเจ้าก็น้ำตาคลอ มันเจ็บ ปานนี้บ่ ความฮัก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทิฟฟี่เช่นเคยค่ะ ในรายการดารานิวค่ะ และเช่นเคยวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเป็นศิลปินสาววัยใส เสียงใสแล้วก็หน้าหวานด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ใครที่มีอาการแบบกินไม่ได้ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายหัวใจไม่ค่อยปกติ มาเช็คอาการกับเธอคนนี้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ น้องป๋อมผทัยมาศนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับซิงเกิลที่2แล้ว
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรยังไงคะ
ชื่อเพลงว่าแบบนี้บ่คนอกหักค่ะ
เออมันเป็นยังไงอย่างพี่นี่มีอาการกินได้ปกติแต่อาจจะนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
อกหักไหม
อันนั้นต้องอยู่ที่พี่ค่ะ
<laughs> สำหรับซิงเกิลที่2นี้เป็นยังไงบ้างคะแนวเพลงทำไมถึงมาอกหักเพราะว่าซิงเกิลแรกเห็นบอกว่าเป็นเพลงรัก
ค่ะซิงเกิลแรกเป็นเพลงรักแล้วค่ะก็อยากได้แนวอกหักบ้างพอดีว่าเพลงรักค่ะเพลงแรก
เออ อืม
บอกว่าเรางี่เง่าเกินไปเขาก็เลยไล่เรามาอกหักก็เลยแบบบอกเลิกเลยงี่เง่าเกิน
เออ เออ เออแนวนี้เพลงนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากตัวเองด้วยหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ
แสดงว่าเคยอกหักมาก่อน
ก็ย้อน เคยค่ะย้อนไปถึงสมัยมัธยมอย่างเงี้ยค่ะ
เออเป็นยังไงอาการอกหักของเราตอนนั้น
แอบชอบรุ่นพี่ค่ะ
เออ
รุ่นพี่เขาเป็นนักบาสเกตบอล สูงๆหล่อๆอะไรอย่างงี้แล้วก็ชอบเราก็ให้เพื่อนเอาขนมไปให้แต่แอบชอบเขามาหลายปีนะคะ 2-3ปี
อืมอืม หลายปีเลย
ค่ะ ก็เอาไปให้แล้วเขาบอกว่าไม่เอาเราไม่สวย
เสีย self ไหมพอได้ยินแบบนั้นอะ
<laughs> ก็เพื่อนก็เดินมาบอกอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาไม่เอาเราบอกว่าเอ้าแล้วทำไงอ่ะบอกเขาไม่เอาเขาไม่ชอบแกนะสิอะไรอย่างงี้หนูก็เลยร้องไห้เลยอกหักครั้งแรก
อ๋อ เป็นอาการอกหักของเราครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นดูแลหัวใจตัวเองยังไงบ้างพอแบบว่าเราแบบ hurt กลับมาอะไรเงี้ย
hurt กลับมาก็ hurt ตั้งแต่อยู่โรงเรียนเลยค่ะแล้วก็
เออ
เรียนก็เม่อๆค่ะแล้วก็กลับบ้านก็กินไม่ค่อยกินข้าวแม่เรียกกินข้าวกินข้าวเด้อหนูก็บอกบ่บ่กิน
เออ มันกินไม่ลงเนาะเวลาอกหักเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วเราดูแลหัวใจของเรายังไงซ่อมแซมมันยังไงคะพอหลังจากที่เราแบบอกหักมาแล้วอะไรเงี้ย
มันก็ได้อยู่ประมาณ2-3วันมันเป็นรัก
อืมรักครั้งแรกไหม
วัยเด็ก ใช่ค่ะวัยเด็กวัยเรียนอะไรเงี้ยเพื่อนก็พาไปเล่นเกม
อืม
อ่านหนังสือบ้างทำอะไรนู่นนี่มันก็ลืมอะค่ะ
อืมอืม
แต่ก็ยังจำพี่เขาอยู่นะคะ
ยังจำได้อยู่ตอนนี้เขารู้แล้วหรือยังรู้ไหมเนี่ยว่ามาเป็นเพลงนี้แล้วนะ
<laughs> รู้ค่ะรู้ค่ะ
รู้แล้วตอนนี้ยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่บ้างไหมคะ
กับพี่คนนั้นไม่ค่ะไม่เลยไม่ได้คุยนานมาก
ไม่คุยแล้วเนาะ เออ
หลายปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว
เป็นที่มาของเพลงนี้เลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ปล่อยออกไป feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
feedback ถึงค่อนข้างว่าดีค่ะเพราะว่าเขาก็มาเข้ามาดู
อืม
MV ด้วยเขามาฟังเพลงด้วยเขาก็ชมค่ะว่า
ค่ะ อืม
เออเพลงดีนะบางคนก็บอกว่าแฟนคลับจากขอนแก่นอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเออเพลงอ่ะฉันร้องไห้ตามเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกเออจริงเหรอเขาบอกเล่นอินนะอะไรอย่างเงี้ยพอดีว่าได้มีโอกาสได้ไปเล่น
ค่ะ เออ เออ อืม
MV กับน้องฟอร์มด้วยอย่างเงี้ยค่ะเล่นเองด้วย
อืม ตอนที่เราร้องเราอินไหมคะมีแบบคลอคลอบ้างไหมน้ำตา
โอ้นึกถึงอ่ะนึกถึงเขาแล้วก็นึกถึงประสบการณ์ของเราอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะคอแต่ว่าไม่ถึงกับร้อง
เออ อืมแต่ว่าตอนนี้โสดอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีคนมาดามใจแล้ว
ตอนนี้ก็มีคุยคุยอยู่
มีคุยอยู่เนาะก็ไม่อกหักนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่า happy ไหม สะบัดบ๊อบ
อืม happy ไหมก็นิดหน่อยค่ะ
<laughs> เออ อยากให้ร้องสักนิดหนึ่งให้แฟนๆได้ฟังได้ไหมคะสำหรับเพลงนี้
ได้ค่ะ สาธุเด้อมันเป็นแบบนี้บ่คนอกหัก มันเจ็บปานนี้บ่ ฮัก แนมไปทางใดก็เจ็บคักแท้นอ เห็นคนฮักกัน น้ำตากะพันไหลมาท่วมจอ นั่งเบิ่งรูปเจ้าก็น้ำตา คลอ มันเจ็บ ปานนี้บ่ความฮัก
โอ้โห
ค่ะ
ต้องบอกว่าเสียงนี้สุดยอดจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมแบบว่าหวานเกาะลึกบาดเข้าไปข้างในหัวใจเลยหืมแสดงว่าอินพี่ฟังพี่ยังอินเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะต้องนึกด้วย
อืม เอออะขอย้อนกลับไปหน่อยค่ะกว่าที่จะมาเป็นน้องป๋อมในวันนี้ผ่านการแข่งขันในไมค์ทองคำมาเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ ก็ตอนนั้นก็ลำบากค่ะลำบากเพื่อจะได้มาไมค์ทองคำก็อยากจะมาแล้วอยากจะมาอีกแต่ก็ไม่ได้มาเพราะว่าเราขัดสนเรื่องการ
อืม อืมอืม
เรื่องทรัพย์นะคะ
อืม
ก็จนสุดท้ายได้มาไมค์ทองคำ6ก็มีทัศนศึกษาจากอาจารย์
ค่ะ
หนูก็เลยขออนุญาตจาก
อืม
ทางคณะอะค่ะว่าเดี๋ยวหนูจะไม่ได้กลับด้วยนะเดี๋ยวหนูจะไป
อืม
สมัครไมค์ทองคำ6จนไปถึงเขาก็เก็บของนะคะ
อา
เก็บของแล้วหนูก็เลยขอลาสมัครเป็นคนสุดท้าย
อืม
ค่ะ
พอได้ไปอยู่บนเวทีของไมค์ทองคำวินาทีนั้นความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนแรกเข้า60คนนะคะ
อืม
ดีใจค่ะดีใจก่อนอันดับแรก เคยมีทีมงานโทรมาแล้วด่าเขาด้วย
อืมทำไมอะ
<laughs> แบบหนูไปสมัครไว้สองที่ก็คือมีสมัครไมค์ทองคำหมอลำฝั่งเพชรแล้วทีเนี้ยหนูก็โดนมิจฉาชีพมันเยอะเนาะพี่
อืม อ๋อ
หนูก็เลยเขาก็เลยโทรมาแล้วเขาก็บอกว่าเออน้องน้องนะเข้ารอบนะเดี๋ยวน้องก็ต้องมาถ่ายนะวันนี้หนูก็เลยแบบโอเคค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยไปถามเพื่อนอีกคนมาว่าเฮ้ยเขามีถ่ายกันหรือเปล่านะวันเนี้ยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพื่อนก็บอกไม่มีนะแบบไมค์ทองคำหมอลำฝั่งเพชรอะ
อืมอืม
หนูก็เลยพี่เขาโทรมาอีกครั้งหนูจำได้พี่เขาชื่ออะไรชื่อเจฟ
อา
โทรมาน้องจะมาไหมเนี่ยมันจะถึงเวลาแล้วนะพรุ่งนี้ก็มาแล้วหนูก็เลยบอกว่า
อืม
หนูก็เลยว่าภาษาอีสานนะเจ้าอย่ามาคิดตัวค่อย
เออ อืม
ประมาณนี้ค่ะแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่อันนี้มันไม่ทองคำหกเอ้าหนูจริงเหรอพี่หนูก็ดีใจแล้วก็มา
เออ <chuckles> เออพอได้ไปครั้งนั้นเราได้ขึ้นร้องเพลงความรู้สึกที่เราได้ขึ้นเวทีในตอนนั้นเนี่ยค่ะมันตื่นเต้นมันกดดันมากน้อยขนาดไหน
ตอนแรกสั่นค่ะ
อืม
สั่นไปเลยตื่นเต้นแล้วแบบ จะร้องไห้ด้วยเพราะว่าตัวเองไม่เคยเจออะไรแบบนี้แล้ว
เออ
ทีนี้หนูร้องเพลงแม่ด้วยค่ะ
อืม
เป็นความรู้สึกของว่าอินกับเพลงด้วยค่ะ
อืม
ตอนนั้นครูก็บอกว่าเสียงมีเสน่ห์นะอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็ดีใจแล้วก็เลยเข้ารอบแบบเข้ารอบไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนรอบ24คนรอบ12คนแล้วก็มารอบ4คน
อืม อืม จากวันนั้นจนถึงวันนี้มาเป็นน้องป๋อมผทัยมาศแล้วมันรู้สึกตื้นตันหายเหนื่อยหรือว่าเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากน้อยขนาดไหนคะ
หนูคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นของ
อืม
เส้นทางวงการของศิลปินค่ะ
อืม
เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ฝึกฝนค่ะขึ้นอยู่เรื่อยๆยังไม่ถึงขีดสุดสำหรับหนู
อืม อืม
แต่ถามว่าความรู้สึกก็ดีใจค่ะ
อา
ดีใจแล้วก็แบบเรายังได้อีกค่ะ
อืม มันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองเยอะไหมคะเพราะว่าจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งในวันนั้นกลายมาเป็นศิลปินแล้วในวันนี้
ปรับเปลี่ยนเยอะค่ะจากที่เป็นเด็กน้อยที่แบบพูดภาษาบ้านๆเลยเด็กน้อย
อืม เออ
กระโปก
อืม <chuckles>
<laughs>
กะโหลกกะลา
ใช่ค่ะ
อืม
แบบเรียนโรงเรียนแบบ
ธรรม
บ้านนอกบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบ
อา
ไม่ค่อยรู้จักสังคมอะไรแบบนี้ค่ะเข้ามาในกรุงเทพก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรก็
อืม
ต้องปรับเปลี่ยนเยอะค่ะเรื่องการพูด
อืม
แล้วก็ การพูดการเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรียนการแสดงเพิ่มบ้างจากทางค่ายที่
ค่ะ อืม อืม
มอบคอร์สอะไรให้หนู
ค่ะอะหลังจากนี้งานในวงการบันเทิงของน้องป๋อมมีอะไรที่เราอยากจะทำหรือว่าอยากจะลองทำบ้างไหมคะนอกจากการเป็นศิลปินนักร้องที่เราถนัดอะไรเงี้ย
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ต่อไปก็อยากแสดงละครบ้างค่ะเพราะว่า
เออ แต่ว่ามีการไปเรียนแล้วด้วย
ใช่ค่ะไปเรียนเพิ่มเติมแต่ว่ายังไม่ได้เรียนถึงแบบที่สุดอะค่ะทางค่ายก็ได้มีโอกาสจากทางค่ายให้เรียน
อืม อืม อืม
แล้วก็เล่นลิเกก็เล่นแล้ว
เล่นแล้ว
เพราะว่าเป็นคนอีสานพื้นเพเป็นคนอีสานแต่ว่าไปเล่นลิเกก็ได้
เออ
รับมาโอกาสจากทางค่ายยุ้งข้าวแล้วก็พ่อของน้องสันนะคะ
ค่ะ
ค่ะได้ไปเล่นแล้วก็มีรำวงแล้วก็มีหมอลำก็ร้องไปแล้วตอนนี้ก็อยากหันมาเล่น
อืม อืม ละครไหมซีรีส์
ละครค่ะซีรีส์ซิทคอมอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
อืม อ่ะโอเคสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้น้องป๋อมช่วยฝากผลงานเพลงล่าสุดของน้องป๋อมเองรวมไปถึงซิงเกิลข้างหน้าที่ซิงเกิลต่อไปที่อาจจะมีหลังจากนี้ด้วย มีไหมคะ
ค่ะ ยังเอาไว้ก่อนอันนี้ค่ะ
ยังเอาไว้ก่อนเนาะอ่ะฝากได้เลยจ้า
ค่ะ ค่ะขอฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับผลงานเพลงซิงเกิลที่2ของน้องป๋อมนะคะแบบนี้บ่คนอกหักนะคะสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
ค่ะและก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าเราจะให้น้องป๋อมเนี่ยช่วยโชว์ร้องเพลงอีกสักหนึ่งครั้งเพื่อให้แฟนๆได้ติดตามแล้วก็ฟังกันนั่นเองค่ะ
สาธุเด้อมันเป็นแบบนี้บ่คนอกหัก มันเจ็บปานนี้บ่ ฮัก แนมไปทางใดก็เจ็บคักแท้นอ เห็นคนฮักกัน น้ำตาก็พลันไหลมาท่วมจอ นั่งเบิ่งรูปเจ้าก็น้ำตาคลอ มันเจ็บปานนี้บ่ น้อคนอกหัก
เย
ขอบคุณค่ะ
้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะทางรายการดารานิวของเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องป๋อมผทัยมาศมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงแบบนี้บอกคนอกหักค่ะสำหรับแฟนๆของน้องป๋อมเองค่ะก็ติดตามผลงานของน้องป๋อมได้เลยที่
YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
INN Dara News.